ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางในการทำรายได้เสริมนะครับในส่วนของ Truemoney Wallet แล้วก็ในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับเป็นการอัปเดตฟังก์ชันใหม่นะครับที่สามารถทำรายได้ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับทำได้สูงสุดถึง สี่ร้อยห้า ดอลลาร์เลยนะครับหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับในการทำเงินฟรีตรงนี้เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับใครสนใจในการหารายได้เสริมฟรีอยู่แล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันว่าต้องเริ่มตรงไหนทำอย่างไรอ่าโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินออนไลน์กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปนะครับจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store ใครที่ใช้มือถือ Android เนี่ยสามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยรูปแอปแล้วก็ชื่อเนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้ในคลิปตรงหน้าจอนะครับสามารถพิมพ์ตามชื่อได้เลยนะครับหรือจะดูด้านล่างนะครับจะมีคำอธิบายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนวิธีการสมัครวิธีการถอนเงินหลักฐานการถอนเงินสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ลิงก์การดาวน์โหลดแอปนะครับจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวแอปที่จะมาอัปเดตให้ในคลิปนี้นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับก็มีการอัปเดตฟังก์ชันใหม่เข้ามาในการทำรายได้ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นแล้วเนี่ยก็สามารถยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่เป็นมือใหม่เพิ่งผ่านมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกแล้วยังไม่เคยดาวน์โหลดก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้ด้วยตัวเองเลยตามชื่อนี้นะครับติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับสามารถดูตามคลิปด้านล่างได้จะมีคลิปแยกไว้ให้เป็นในส่วนของวิธีการสมัครนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตัวเมนูเนี่ยจะมีห้าเมนูด้านล่างเลยนะครับก็ดูตามในส่วนของเมนูได้เลยนะครับต่อมานะครับให้เรามาดูตรงในส่วนของหน้าแรกนะครับก็คือหน้าแรกตรงเมนูด้านซ้ายมือด้านล่างนะพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยสามขีดด้านบนซ้ายมือตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของการเชิญเพื่อนการกรอกรหัสเชิญโค้ดอั่งเปาเหรียญเกียรติยศ Arena X เข้าร่วมแฟนเพจนะครับแล้วก็เป็น feedback ต่างๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เจอปัญหาแล้วอยากจะติดต่อแอดมินอยากจะสอบถามเรื่องต่างๆสามารถเข้าไปติดตามที่แฟนเพจของเขาได้นะตรงนี้นะครับหรือว่าจะเป็น feedback ตรงนี้ได้เลยนะครับในส่วนของโค้ดนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นการกรอกรหัสการเชิญเนี่ยเพื่อนๆจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็สามารถทำการถอนเงินได้มีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยอันนี้ไม่ได้บังคับเนาะต่อมานะครับเรามาเข้าเรื่องนะครับในส่วนของฟังก์ชันใหม่ที่ทางแอปเนี่ยเขาได้อัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับเป็นช่องทางที่สามารถทำรายได้ได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็รับได้สูงสุดถึง สี่ร้อยห้า ดอลลาร์เลยนะครับทำแบบไหนนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำและกันเพื่อนๆจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้เหมือนกันนะครับให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับจะมีเมนูการเชิญนะครับกดเข้ามาตรงนี้นะครับฟังก์ชันใหม่เนี่ยมันจะอยู่ตรงหน้านี้นะให้เราเข้ามานะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อสองข้อสามนะครับเรียงลงไปเนาะสำหรับข้อที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นรางวัลการเชิญนะครับเราสามารถเช็ครายละเอียดดูได้เลยพอเราเข้ามาดูตรงนี้นะครับมันก็จะอธิบายนะครับในส่วนของ ศู ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง เรียงลงมานะครับว่าคะแนนที่เราได้รับเนี่ยได้รับแบบไหนอย่างไรนะครับดูรายละเอียดตรงนี้เพิ่มได้นะครับต่อมาเรามาดูที่ฟังก์ชันที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับในส่วนของข้อที่สองนะครับพอเราเข้ามาที่ข้อที่สองนะครับให้เรากดเช็คดูรายละเอียดตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของรูปแผนผังนะครับในการสร้างรายได้ที่เยอะขึ้นนะครับตรงนี้ทุกคนมีสิทธิ์ทำเท่ากันหมดอยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเลยนะครับการทำตรงนี้เนี่ยเขาแบ่งเป็นเลเวลนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับในส่วนของตัวระดับเลเวลนะครับผมค่าคอมมิชชั่นนะครับเขาจะให้เราตามระดับเปอร์เซ็นต์ตามระดับเลเวลนะเลเวลหนึ่งเนี่ยเราจะได้อ่าคืนครับในส่วนของค่าคอมมิชชั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลเวลสองนะครับเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นคืนเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลสามนะครับก็คือได้รับค่าคอมมิชชั่นเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ทำอย่างไรเขามีการอธิบายไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับอย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้นะครับถ้าเราดูรูปภาพไม่เข้าใจเนี่ยเราก็มาอ่านตรงนี้ดูได้นะครับว่าเราเนี่ยจะมีรายได้อย่างไรจากการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับอ่าดังแสดงในรูปด้านบนนะครับเช่นมีส่วนร่วมนะครับของแต่ละคนเนี่ยสามสิบดอลลาร์เชิญเพื่อน A สำเร็จหนึ่งคนเพื่อน A เชิญเพื่อนอีกสิบคนในส่วนของ B นะครับอ่านี่คือระดับเลเวลสองก็คือ B นะนะครับแล้วก็มาดูนะครับในการคำนวณเนี่ยเขาคำนวณให้เราดูเลยนะครับเอาสามสิบดอลลาร์นะครับคูณ หนึ่ง เอ นะครับผมคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกนะครับในวงเล็บนะสามสิบดอลลาร์คูณ สิบ B คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าดอลลาร์นะครับอันนี้คือค่าคอมมิชชั่นในส่วนของข้อที่หนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือเขาจะเอาเลเวลหนึ่งนะครับก็คือเลเวลหนึ่งตรงนี้นะครับอ่าเลเวลหนึ่งคือเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือสามสิบดอลลาร์นะครับผมต่อมาเขาก็เอามาคูณอีกสิบนะครับก็คือเลเวลสองนะครับถ้าแนะนำเพื่อนได้อีกสิบคนนะอีกสิบคนเนี่ยก็คือคูณเข้าไปนะครับแล้วก็คูณไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ในส่วนของเลเวลสองนะครับอ่ะนี่คือการคำนวณนะครับต่อมานะครับอันสุดท้ายนะครับตรงช่องที่ช่องที่สองนะครับตรงนี้มันเขียนว่าถ้าเพื่อน B เนี่ยสิบคนนี้นะครับได้ทำการเชิญเพื่อน C อีกสิบคนต่างหากนะครับผมก็คือเอาสามสิบดอลลาร์คูณกับหนึ่งร้อย C นะครับหนึ่งร้อย C ก็คือเชิญเพื่อนให้ครบหนึ่งร้อยคนเนาะอ่ะตรงนี้นะครับข้อนี้นะครับเลเวลสามนะครับอ่าเท่ากับนะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับก็รวมเป็นสามร้อยดอลลาร์นะครับผมในข้อนี้นะครับก็คือต้องให้เพื่อนนะครับเลเวลสองนะครับสิบคนเนี่ยอ่าทำการเชิญเพื่อนนะครับเลเวลสามนะครับสองฝั่งเนาะบนกับล่างนะครับให้ครบหนึ่งร้อยคนเนาะถึงเราจะมีรายได้ตรงนี้นะครับและก็ด้านล่างนะครับผมก็คือจะมีในส่วนของรายได้เพิ่มนะครับก็คือตรงนี้เขาบอกว่าดังนั้นกรณีที่เชิญนะครับรายบุคคลนะครับคุณจะได้รับระดับที่สามค่าคอมมิชชั่นนะครับสะสมแบบกระจายนะครับผมก็คือหนึ่งร้อยห้าบวกสามร้อยก็จะเป็นสี่ร้อยห้าดอลลาร์นะครับนี่คือรายได้รวมทั้งหมดนะครับถ้าเราทำยอดถึงตามจำนวนที่เขากำหนดนั่นเองนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้นะครับการแนะนำเพื่อนตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สร้างรายได้ได้เยอะและก็ได้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ดูตัวเองตรงนี้นะครับผมอันนี้คือตัวเองคือเรานะครับแนะนำเพื่อนคนแรกนะครับเลเวลหนึ่งนะครับได้รับสามสิบดอลลาร์ถ้าเลเวลหนึ่งเนี่ยไปทำการแนะนำเพื่อนเลเวลสองคือ B สิบ คน แล้วก็บน สิบ คนนะครับ อันนี้ก็จะบวกให้เราเป็นในส่วนของค่าคอมมิชชั่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เราก็บวกไปนะครับ ถ้าเลเวลสอง บี หนึ่ง กับ B ด้านล่างนะครับ บี สิบ เนี่ยก็คือทำการแนะนำเพื่อนไปอีก เป็นเลเวลสามก็คือ ซี หนึ่ง ซี สิบ ซี หนึ่ง ซี สิบ ตรงนี้นะครับผมก็ทำการรับค่าคอมมิชชั่นเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตามนี้เลย อันนี้คือฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มให้เรามีรายได้มากขึ้นในส่วนของแอปนี้เข้ามาใหม่นะครับ ใครที่อยากมีรายได้ถึง สี่ร้อยห้า ดอลลาร์เนี่ยก็ลองไปทำตามตรงนี้ดูได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนเนาะ ถามว่าผมทำได้ไหมนะครับ ก็เป็นไปได้ยากเหมือนกันที่จะทำทำให้ครบในส่วนของอ่าทั้งระดับสามเลเวลเนาะ เพราะว่าเราจะต้องแนะนำเพื่อนให้ครบตามจำนวนก่อนนะครับ ถึงจะเลื่อนระดับเลเวลต่อไปได้ แล้วก็คนที่เราแนะนำไปอ่า บี หนึ่ง บี สอง เนี่ยเขาจะไปแนะนำเพื่อนต่อไหม อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนที่เราแนะนำไปนั่นเองนะครับ ก็ลองทำดูได้นะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ เป็นการรับรางวัลประจำสัปดาห์นะ เราก็สามารถเช็คดูได้นะครับ ว่าเราทำภารกิจหรือว่าเชิญเพื่อนครบหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่ครบก็จะยังไม่สามารถกดรับตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่ช่วยให้เรามีรายได้เยอะขึ้นนะครับ ถ้าเราอยากมีรายได้เยอะขึ้นทุกวันเนี่ยก็สามารถทำตรงนี้เพิ่มได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของรูปแบบการใช้งานต่างๆเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ใครที่เข้าใจในส่วนของการเล่นแล้วเนี่ยก็สามารถลุยแล้วก็ทำต่อได้เลย ในส่วนของการถอนเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอัปเดตให้ในครั้งถัดไปแล้วกันว่าการจ่ายเงินนะครับในครั้งล่าสุดเนี่ยมันยังจ่ายหรือเปล่า เพราะว่าผมก็เพิ่งลงคลิปการถอนไปเนาะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าถอนไปวันที่เท่าไหร่ครั้งล่าสุดนะครับ ผมได้ทำการถอนไปในเดือนเมษายนนะครับวันที่ สิบสี่ นะครับผม อันนี้คือครั้งล่าสุดที่ถอนไปนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหกบาทจุดสี่สตางค์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ และผ่านมา หก วันยังไม่ได้อัปเดตนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปอัปเดตให้ในครั้งถัดไปแล้วกัน ใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันก่อนได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ